จนถึงวันที่ 16 นะคะ และทะเลทุงของเราอยากยังตั้งให้นักท่องเที่ยว
ต่างจังหวัดที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วได้ชื่นชมความงดงามของวัฒนทั่วอาราธนาจักรไทยนะครับ ต่างจังหวัดในประเทศนะครับได้มาเยี่ยมชมความงดงามของทะเลทุง
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่
ในความรู้สึกของ ในฐานะที่เป็นคุณครู
งานนมัสการนะครับพระธาตุยาคูนะครับ
และก็เป็น
อันนี้เป็นทะเลทุ่งนะครับ
ผู้สืบสานวัฒนธรรมด้วย อยากให้คุณได้เล่าถึงตรงนี้ว่ามีความรู้สึกการจัดงานของพวกเราเชิญครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งครับว่า เป็นจั่งใดนะครับ
ครับสวัสดีครับผมครูปุณรัตน์วรรณวงศ์นะครับจากอำเภอเขาวง
อันนี้เป็นทุ่งนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นครับกับท่านดร.เกษรเนาะทะเลตุงของเรา
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ติดงานเตรียมงานของ
ไม่เห็นเลยเมื่อวาน
ดูไลฟ์สดเตรียมงานสมาคมพุทธไทยโลกนะครับที่พระธาตุเรนูวันที่
ค่ะ
14 15
ค่ะยิ้ม
เห็นดร.เกษรถ้ามางานพระธาตุยาคูต้องได้ยินเสียงดร.เกษร
เขาบอกว่าอย่างดร.เกษรมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันไม่ใช่แบบนั้นคือเราทุกคนคือเจ้าของวัฒนธรรมนะคะเราที่จะสืบสานอนุรักษ์ของวัฒนธรรมไปด้วยกันอ่ะคุณพูดมาด้วย
ไม่ใช่
YouTube และมาด้วยทางโทรทัศน์ด้วย
ครับ
คุณมีความรู้สึกอย่างไรในฐานะเป็นเจ้าบ้าน
ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับสำหรับการทะเลตุงของเราถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับใครๆก็อยากจะมาวันนี้เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับหลายท่านก็เห็นในภาพตามสื่อต่างๆปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับประทับใจมากโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราท่านสนั่นพงษ์อักษร
ค่ะ ค่ะ ท่านก็ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะคะ
และก็ท่านวัฒนธรรมของเราท่านนวสรพยา
ค่ะ แววตานรทัศน์ก็ให้ความสำคัญพื้นที่ด้วย
ครับสุดยอดเลยเห็นภาพแต่ละอย่างเพิ่นเอาสิ้นตอนหนาป่าตอนใหญ่มาตอนกัน
สุดยอดค่ะ แมนแมนแมนค่ะแมน
เมื่อวานนี่เห็นคักแล้วสาวงามตอนที่เรา <laughs> เอานี่ผมดีใจนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็ถ่ายรูปแล้วก็อย่าไปยิ้มนะครับให้แชร์
ค่ะ เราจะได้สีอิ่มเลยเดินมาเราอิ่มตากับทะเลทุงอิ่มใจกับรอยยิ้มของเจ้าภาพอิ่มใจกับคนที่ยิ้มให้กัน
ครับ คน
นี่คือสองอิ่มอิ่มที่สามเราได้อิ่มบุญด้วยการมากราบไหว้บูชาองค์พระธาตุยาคูเลี้ยวขวาไปบูชาดอกไม้มาพร้อมกัน
ครับ หลายท่านตั้งใจจะมาซื้อผลิตภัณฑ์นะครับหลายสิ่งหลายอย่างโอท็อปของจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อมาจากงานพุทธไทยนาชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะโอท็อป ค่ะ ค่ะ
งานต่างๆก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง18อำเภอนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์มารวมกันอยู่ที่นี่
ค่ะ
ที่เดียวก่อนจะมาก็ดูหนังเรื่องฮักกาฬสินธุ์ <laughs> แล้วก็หนังที่ดังที่สุดในช่วงนี้ก็คงจะเป็นสายแนน
สายแนน ใครเป็นผู้กำกับ
โอ้ยไม่อยากจะบอก
ใครเป็นผู้กำกับ
ผมท่าเลยผู้ใดในเบื้องหนังสายแน่นก็ให้นี่มาเอาเงินน้ำคุกบุญเด้อ
บอบบี้
ถ้ามาตรงนี้เราให้ท่านกดใน YouTube หนังเรื่องสายแนน
ขอฝากภาพยนตร์สั้นเรื่องสายแนนด้วยและก็ฝากภาพยนตร์สั้นเรื่องฮักกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คงจะขออนุญาตเด้อว่าที่นี่มองไปดีอกดีใจครับขอบคุณมากสาธุครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณปุณค่ะคุณครูปุณรัตน์บุญวงศ์นะคะของแท้ ของแท้ ของแท้ได้มีของแท้ ของแท้อยากให้แนะนำตัวเองค่ะคุณเราไม่อยากออกชื่อเลยแต่อยากให้แนะนำตัวเองแล้วพญากาฬสินธุ์จักบาทแน่
สวัสดีสินที่หักและเคารพทุกผู้ทุกคนครับ
อยู่เดี๋ยวนี้ 20 จังหวัดไอ้ลองสัมผัสว่าไง
ครับ ครับ
ไม่
ก็ดีใจออกมาวันเสาร์ของบ้าน
ค่ะ
มือติดประชุม อยู่ที่โรงแรมสุพัฒน์ ชมรมอดีตข้าราชการลูกจ้างพนักงานรัฐ
พยายามเกสรไอ้น้อยไว้ได้ที
แวะมาไหว้
ค่ะ
นี่ทุ่มเข้ามาประจำทุกปีปีกายก็มาดิ
กูไปกันหน้ามาเตียให้
ปีกายก็มา
เอาน้องมาเห็น
หา
เอา
อำเภอเกสรเอาอยู่ตอนนั้นท่าน
ค่ะ
ในอำเภอ
ค่ะ
หลังนั่งก่อน
ค่ะ
ในอำเภอแต่ก่อนเป็นก่ออยู่จักราช
แม่ค่ะท่านพุทธภูมิค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เห็นพวกเขาแฮปปี้ครับ
ค่ะ
ทุกคนที่มานี่มีรอยยิ้มในเราเป็น
มีรอยยิ้มค่ะพี่มีรอยยิ้มค่ะ
ถ้าเห็นรอยยิ้มของคนมันดีใจเลย
ค่ะ
รอยยิ้มมันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง
ไม่ น้องหลาย
ครับ
ยิ้มของคุณทำให้จิตใจคุณสบายอีกทั้งทำให้คนรอบกายอบอุ่นใจอันนี้คืออ้ายสอนไว้อ้ายสอนแบบนี้เลยค่ะ
รอยยิ้ม ถ้ารอยยิ้มมีอยู่ในใบหน้าของใคร
ค่ะ
คนนั้นมีเสน่ห์ในตัวนะครับกาฬสินธุ์
ของกาฬสินธุ์ค่ะ
นะครับแล้วก็อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบัวบาน
ตำบลบัวบาน
แล้วก็เป็นโล่ห่อเป็น บางคลองออกปากกันซอยแก่งต่อเติมเลยนี่คือความมวล
นี่ ค่ะ
ของ
ค่ะ
เมืองกาฬสินธุ์เฮานะครับยังมีอยู่ตลอดครับวันนี้ขอพาครอบครัวพาลูกพาหลานมาแล้วก็เป็นคนที่ชีวิตตั้งใจไม่กินเขาแรงอยู่ที่ได้
ค่ะ ค่ะ ไอ้กินกับแรกนะอิ่มใจอิ่มบุญแล้วไอ้จะอิ่มท้องนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะพี่ชายค่ะ
บ
ขอบคุณมากค่ะนี่คือพี่ชายที่เคารพของน้องนะคะมาแล้วก็ไม่ว่าพี่จะไปอยู่ไหนน้องจะฟังข่าวพี่เสมอค่ะและวันนี้น้องได้ไหว้พี่แล้วน้องได้ไหว้
นะครับ ของแต่ละท้องที่แต่ละอำเภอนะครับ ที่มาให้บริการกับนักท่องเที่ยวเฮาได้นะครับ กับนักท่องเที่ยวเฮาได้นะครับ ได้ซื้อนะครับ ได้เป็นของฝาก เป็นที่ระลึกนะครับ ให้กับ นะครับ ให้กับ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมชมนะครับ ร่วมชมนะครับ ทางผู้ที่นี่ก็ได้นะครับ มีการนะครับ มีสินค้าของเข้ามาร่วมนะครับ มาร่วมสักการะนะครับ คารวะองค์ปู่พระธาตุยาคูเฮา ร่วมบูชานะครับ ร่วมบูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียน